โทรศัพท์อ่ะมันก็ไวดีแต่ว่าข้อความในจดหมายเนี่ยนะยังไงมันก็อยู่ในนั้นถึงหมึกมันจะซีดแต่ว่าความทรงจำมันชัดเจน
จดหมายนี่กูเขียนถึงไอ้ไกลกูเชื่อว่ามันจะยกกองกำลังมาช่วยเราที่นี่เป็นแน่แท้
มึงเป็นใคร บุรุษไปรษณีย์
เข้ามาข้างหน้าบัดเดี๋ยวนี้ กูไม่คิดว่าคนอย่างมึงจะอาสาขอบใจมึงมากด้วยไอ้ดุย
มึงเก่งนะเหรอฮะถึงได้ไปอาสาเขาน่ะ
ถึงกูจะบ้า แต่ท่ายากกูเยอะนะสักท่าไหมนวลอย่ามาทำนวล
อันแน่ มีงอนด้วยไอ้สัส
ไม่ต้องกลัวไอ้ป๊อตอ่ะมันเห่าอย่างเดียวกัดไม่เป็นหรอก
นี่ครับ แอบรักว่าแย่แล้วแต่ถ้าบอกรักแล้วแห้วคงหนักกว่า
อาจจะไม่แห้วก็ได้ทำไมไม่ลองบอกก่อนนะ
จะให้ส่งอะไรอ่ะ ถ้าถึงเวลาคับขันแล้วฉันบอกให้แยกย้ายกันหนีเมื่อไหร่ เธอต้องหนีทันทีและห้ามตามฉันมาอีกเด็ดขาด
แต่ว่าถ้าคับขันก็ ตัวใครตัวมันว่างั้น
มึงพกติดตัวไว้จะได้รอดปลอดภัยกลับมา
สักวันเราคงได้พบ กัน